จะกลับแล้วนะคะ คืนนี้หนูจะกลับแล้วอืม เราไปแล้วก็คือไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งให้เขาทิ้งแบบสกปรกให้เขานะคะทำไมต้องทำด้วย เงินเราก็จ่าย นาทีแรกที่เข้ามาในบ้านก็คืองงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะกลับแล้วนะคะ อืมกี่โมงแล้วนี่ สองทุ่มห้านาทีนะคะ จริงๆเราจะกลับพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ช่วงช่วงเช้านะคะ ก็คือมันรถมันรถติดเลยค่ะ ดูแล้วว่าดูในเน็ตแล้วก็คือมันรถติดนะคะ ก็เลยจะกลับคืนนี้เลยนะคะ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ของเล่นอะไรก็เก็บเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ นี่ เหลือแค่กระเป๋าค่ะ พวกกระเป๋าเอามาเก็บไว้บนรถนะคะ ก็คือยังไม่ได้เก็บไว้บนรถนะคะ เก็บแค่พวกจักรยานโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน <laughs> จะกลับแล้วค่ะ นี่ <laughs> แพ็ครวมๆกันไว้แล้วนะคะ เก็บให้เป็นเรียบเป็นเก็บให้เรียบร้อยนี่ ต้องดูดฝุ่นด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไปแล้วก็คือไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งให้เขาทิ้งแบบสกปรกให้เขานะคะแล้วคือ ก่อนที่เราจะกลับอย่างเงี้ย เราต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ ก็คือดูดฝุ่นค่ะ อย่างน้อยก็คือดูดฝุ่นให้เขาแล้วก็เก็บอะไรให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ นี่อันนี้ก็คือยังไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า <laughs> จะง่วงแล้วนี่ กินข้าวแล้ว อะไรลูกอืมป๊าป๊านอนป๊าป๊านอนนะคะป๊าป๊ากินข้าวแล้วก็นอน เก็บแรงสักชั่วโมงหนึ่ง อืมวันนี้เราจะกลับค่ะลูกโอเคนะคะ อันนี้ก็ได้ประมาณ แปดสิบเก้าสิบเนาะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ นี่ ก็คือเราก็คือยังต้องใช้อยู่นะคะ เราก็คือยังไม่แพ็คนะคะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าตื่นป๊าป๊าอาบน้ำแล้วเราก็ช่วยกันขนเก็บขึ้นรถนะคะ นี่ แล้วก็เก็บถูเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกห้อง มาแล้วลูกมาค่ะ อันนี้ห้องนั่งเล่น ก็ดูดฝุ่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้น้องดูโทรศัพท์เหรอเพราะว่า น้องจะกวน <laughs> น้องจะกวนนะคะ น้องจะงองแงเดี๋ยวป๊าป๊าไม่ได้หลับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะคะ ไม่ได้เปิดไฟ มืดไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ เพิ่งอาบน้ำสระผมเสร็จ นี่แล้วก็แพ็คไว้แล้วนี่ กระเป๋าเราเก็บเรียบร้อยแล้ว สามกระเป๋า คนละ พ่อแม่ลูก อันนี้เสื้อผ้า ที่ยังไม่ได้ซัก วันนี้ก็ซักแล้วนะคะ อันนี้เอาไปซักอยู่บ้าน แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ไม่ยังไม่เก็บหมดค่ะ รอให้ป๊าป๊าตื่น รอให้ป๊าป๊าอาบน้ำ โอเค ไปดูห้องนอนกัน นี่ค่ะ ห้องนอน ผ้านี่ก็คือผ้า ผ้าปูเตียงแล้วก็ผ้าห่มนะคะ ปลอกผ้าห่มแล้วก็ปลอกหมอนนะคะ เราก็คือ เราก็คือรื้อออกมาให้เขาเลยนะคะรื้อออกมาให้เขาให้เขา ถ้าถ้าเขามาก็คือเขาก็จะออกไปซักเลยอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าเราเราไปเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเรากลับแล้วก็คือเราก็ปล่อยให้เขามาทำอะไรเงี้ยเลย อย่างน้อยก็คือก็ทำให้เขาบ้างนะคะ ก็เก็บเก็บเก็บให้เขาบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าให้เขาทำหมดทุกอย่างนะคะ ตอนแรกก็ ตอนแรกก็ป๊าป๊าก็ทำแบบนี้แหละค่ะ เราก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้องทำด้วย เงินเราก็จ่าย ก็คือเขาก็บอกว่ามันมันต้องทำ มันต้องทำด้วยนะคะ เพื่อจะเขาจะได้แบบ เครดิตเราก็ก็คือจะดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย นี่เก็บเรียบร้อย เสื้อผ้าเราก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ ตู้ก็ว่างหมดแล้ว ไหน เสียงลูก เสียงลูกขึ้นมาได้ไง เดี๋ยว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  จัดการเด็กก่อน ลงไปลูก ลงไป ขึ้นมาไม่ได้ ป๊าป๊านอนอยู่อยู่ห้องข้างๆนะคะ อยู่ห้องเล็ก โอเคค่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวมาม่าลงไป โอเค เดี๋ยวมาม่าลงไป พอแล้ว พอแล้ว เด็กมัน เด็กต้องเห็นแม่ตลอดเวลา โอเคค่ะ ไปไปไปลงไป มาม่าลงไปแล้ว ไม่ขึ้นมา มันจะตก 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 มันจะตกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าช่วย เดี๋ยวมาม่าช่วย มา <laughs> จับกันนะ จับกันนะคะ หนูก็ไปนอนบนรถเอานะลูกนะ อืมนอนบนรถเอาลูกโอ้ฟีเกอร์แล้วลูก อืมอย่าไปทำมัน อย่าไปทำมัน อืมให้มันอยู่นี่แหละลูก อืมให้มันหลับอยู่นี่ มันหลับแล้ว มันมืดตื้อๆแล้ว เหลือ เสื้อคลุมใส่ขึ้นรถ มาลูกนี่ มามามา มาดูบอกมาทำให้ <laughs> แต่งตัวสไตล์ สไตล์เท่ๆ <laughs> สไตล์แบบ วันนี้มันหนาวค่ะ มันลมค่ะวันเนี้ย ลม เราเก็บเรียบร้อยเหมือนที่ เหมือนกับที่เรามาเลยนะคะ เหมือนกับที่เรามาวันแรกเลย เราเก็บให้เขาเรียบร้อยเลย อืม น่า เก็บให้เรียบร้อยเลย หนูจะกลับแล้วนะคะ คืนนี้หนูจะกลับแล้ว อืม เดี๋ยวป๊าป๊าตื่นป๊าป๊าอาบน้ำ เดี๋ยวป๊าป๊าก็พากลับแล้ว หนูก็จะไปนอนอยู่บนรถนะคะ ใช่ไหมลูก อืม เอลี่ขา เอลี่จะนอนบนรถเหรอคะลูก ไม่งอแงนะคะ กลับไปบ้านไปนอนห้องตัวเองเข้าใจไหมคะ อืม เรานอนด้วยกันมาสามอาทิตย์แล้วนะ สามอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์อะ ตั้งแต่เข้า แอดมิดอะ แล้วก็นอนด้วยกันตลอดนะ ติดนิสัยไม่ได้นะคะ จะมานอนด้วยกันไม่ได้นะคะ โอเคไหมคะ หืม ง่วงนอนไหมลูก ล้มอะ เมื่อวันก่อน สองวันก่อน ล้ม ล้มโดนเหลี่ยมไปอยู่ โดนเหลี่ยมตู้ ดู แก้มจะช้ำๆหน่อยเห็นไหม แก้มช้ำๆดำๆหน่อย ปิดไว้ลูก เสียงดังไม่ได้ป๊าป๊านอนป๊าป๊าหลับทำยังไงป๊าป๊านอนหลับ อืมป๊าป๊านอนหลับทำไง ไหน อะไรคะ หืม อืมไม่งอแงนะคะ โอเค ฝนไม่ตกค่ะ แต่ว่าลมค่ะ ลมเย็นๆ ตอนเช้าลมเย็นมากเลย มันเพิ่งสงบไปเนี่ยค่ะ เพิ่งสงบไป เมื่อวานค่ะ เมื่อวานกับเมื่อวันก่อน ร้อนมากเลยค่ะ ร้อนสุดๆ สามสิบเจ็ดองศา เหมือนประเทศไทยเลย นอนก็จะไม่ได้ คิดถึงแอร์อยู่บ้านตัวเองเลย คิดถึงแอร์อยู่บ้าน พูดกับพูดกับป๊าป๊า โอ้ยฉันคิดถึงแอร์ ฉันคิดถึงแอร์อยู่ที่บ้านจังเลย โอ้ฉันก็เหมือนกัน เขาก็บอกว่างี้ ฉันก็คิดถึง แบบมันร้อนจริงๆอะค่ะ อืม ต้องปลุกลูกให้มันดูดน้ำตอนกลางคืนนะคะ เพราะมันร้อนแบบเสียเหงื่อเนาะ อ่ะ กดมั่วแล้ว โอเค เดี๋ยวหนูจะเดินทางแล้วนะคะ ขอให้หนูเดินทางปลอดภัย ใช่ไหมคะลูก <laughs> ไม่สนแม่เลยค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้อ่า อีกสามนาทีจะสี่จะสี่ทุ่มค่ะ ออกมาได้ประมาณ ห้านาทีละ นี่ค่ะ สี่ร้อย สี่ร้อยสิบเจ็ดกิโลถึงบ้านเรานะคะ นี่ยังสว่างอยู่เลย จะสี่ทุ่มละ เดี๋ยว สาวน้อยเป็นยังไงเนาะหลับหรือยังค่ะ มืดค่ะ แต่ว่ากำลังจะหลับ กำลังจะหลับ มันมืดเนาะ นี่กำลัง กำลังแบบทำสมาธิหลับ โอเคค่ะ กลับบ้านเรา เอลิน่าเอ๋ยกลับบ้านเรานะคะ เรียกขวัญลูกก่อน <laughs> กลับบ้านกันเดินทางปลอดภัยนะคะ ไปค่ะ เขาบอกว่าจะถึงเกือบ ถึงตีสองค่ะ ตีสองสี่สิบนาที อันดับแรกก็คือเอากุญแจไปคืนเขาก่อนนะคะ อยู่ที่บูธฮาเกนนะคะ โอเค ไปค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูมาถึงแล้วนะคะ หนูมาถึงบ้านแล้วอย่างปลอดภัย มาถึงตอนอ่ะตีสามค่ะ ตอนตีสามแบบถนนโล่งค่ะ พัก <laughs> วิ่งไปไหนนะพักอ่ะ พักรถครั้งหนึ่งค่ะ พักรถครั้งหนึ่ง แบบงอแงอยู่ พักรถครั้งหนึ่งแล้วก็ยิงยาวเลยค่ะ นี่จัดของอะไรเสร็จ จัดของอะไรเสร็จก็โอ้ สิบเอ็ดโมงค่ะ จัดของอะไรเสร็จก็สิบเอ็ดโมง อืมไม่รู้ แบบดีใจมากเลยมาเห็น <laughs> นาทีแรก นาทีแรกที่อ่ะ นาทีแรกที่เข้ามาในบ้านก็คืองงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า ไม่ได้อยู่ตั้งสองอาทิตย์เนาะ ไม่ได้อยู่ตั้งสองอาทิตย์แบบงงอ่ะ งงแบบว่า ยังไม่ชินอ่ะเนาะ ยังไม่ชินมุมโน้นมุมนี้ของบ้าน เออลูกเออเออก็ยังงงๆอยู่ ต้องปรับหนึ่งนาทีสองนาที หนึ่งนาทีสองนาทีแรกก็คืองงๆอยู่ แบบไม่ได้อยู่นานเนาะไม่ได้อยู่สองอาทิตย์คือ แต่ว่าต้นไม้ก็คือแบบต้นไม้ดอกไม้ก็คือแบบ ดีอ่ะ ดีอ่ะ <laughs> ดีอ่ะ เพราะว่าเรา อ่า หน้าต่างเนี่ยค่ะ มันจะมีที่กั้นใช่ไหมคะ มันจะมีที่กั้น กั้นตอนกลางคืนนะคะ ที่ปิดไว้ ปิดทึบเลยนะคะ เราตั้ง เราตั้งรีโมทไว้อะค่ะ ให้มันเปิดปิด อ่า เปิดปิดให้ตรงเวลาค่ะ นะคะ ต้นไม้เราถึงจะได้รับแสงอะค่ะ นะคะ ต้นไม้ดอกไม้เราก็แบบสวยเหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญคือเบี้ยใบ เบี้ยแมงลักอะค่ะ กำลังเป็นเบี้ยค่ะ เบี้ย เบี้ยแมงลัก แบบกำลังเป็นเบี้ยแบบ อืม คิดว่าก็คง คิดว่าก็คงโอ้ไม่รอดแล้วเบี้ยแมงลักเราแบบมันกำลังจะแบบโตอะค่ะ มันกำลังเป็นเบี้ยเบี้ยอยู่อะ ก็คงแบบโอ้ยไม่รอดแล้วแหละแบบ แต่ว่าพอมาเห็นนะคะ โอ้ยรอดค่ะ แล้วก็สวยมากเลยค่ะ ไม่โดน ไม่โดนน้ำเลยนะ เพราะว่ามันใส่ เพราะว่าปลูก ปลูกในแปลงที่แบบมี มีหลังคามุงอะค่ะ แบบ อืม น้องสวยมากค่ะ จะได้เอาไปให้แม่อยู่ เอาไปฝากแม่อยู่นะคะ จะได้ไปฝากแม่ ได้มีใบแมงลักเนาะ ใบแมงลักกินใส่แกงเนาะ แกงหน่อไม้ อื แกงหน่อไม้เราต้องมาแล้ว เรามีใบใบแมงลักแบบสวยมากค่ะ สวยที่สุด <laughs> ดีใจค่ะที่ที่น้องรอด นี่ เมื่อคืนให้ อืมป้าป้าดูดฝุ่น เมื่อคืนให้นอน ให้นอนในในห้องในเตียงตัวเอง ร้องไห้ ร้องไห้แป๊บเดียว แล้วก็หลับเลยโอ้ยแบบพอไปพอมาถึงก็คือแบบ โอเค เอาเข้าเตียง เอาเข้าที่นอน แม่ก็เข้าห้องน้ำเสร็จเตียงแต่งตัวใส่ชุดนอนนอนเลยค่ะ ง่วงกันมากเลยค่ะ ง่วงกันมาก หนูไปออสเซกี่วันลูก หืม หนูไปเที่ยวออสเซกี่วันคะ ไปเที่ยวออสเซสองอาทิตย์นะคะ ที่จริงแล้วก็คือเราจะกลับมาวันนี้นะคะ ก็คือตอนนี้ที่จริงก็คือตอนนี้ก็คือกำลังเดินทางอยู่อยู่บนถนนอยู่ตอนเนี้ย แต่ว่า ป๊าป๊าดูดูแล้วว่ามันต้องรถติดแน่ๆ มันต้องรถติดนะคะ ก็คือเราก็เลยมาเลยตอนตอนกลางคืนเลยค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ ช่วง ช่วงได้ได้ครึ่งทางฝนตกแต่ว่าไม่ตกเยอะ แต่แต่ว่าไม่ตกหนักนะคะ ก็พอได้อยู่ แบบเหนื่อยกันมากเลยค่ะ เหนื่อยค่ะ เราเราก็ไม่ได้ขับรถเนาะแต่ว่า เราจะหลับมันก็หลับไม่ได้มันยังไงไม่รู้อะ <laughs> มันไม่เหมือนที่แบบเรานอนบนเตียงเนาะนั่งหลับเนาะมันก็ไม่ มันก็ไม่สนิทให้อ่ะค่ะ โอเค จัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปซื้อของกัน เพราะว่าพรุ่งนี้จะหยุดพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะคะ ร้านค้ามันเขาไม่เปิด นะคะ โอเคนะคะ หนูไปก่อนนะคะ อายิ้มหน่อย มาถึงบ้านมาถึงมาถึงบ้านก็ ก็ซนเหมือนเดิมละค่ะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย